กระบะบรรทุกไม้อัดขับย้อนสอนชนจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่ญาติร่ำไห้กอดศพ ส่วนช้างป่าพายน้อยนาออกจากป่าบุกสวนผลไม้หากินในตำบลช้างทูนอีกรอบ จังหวัดตราดเตรียมศูนย์รับแรงงานกัมพูชาเข้าทำงานที่ศูนย์ราชการชายแดนหาดเล็ก เจ้าท่าตราดเตือนเรือประมงและเรือโดยสารเกาะช้างเกาะหมากต้องระวังคลื่นลม ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
รถยนต์บรรทุกไม้อัดและวัสดุก่อสร้างขับย้อนสอนข้ามเลนตัดหน้ารถจักรยานยนต์ชนเต็มแรงหนุ่มวัย 22 ปีคอหักขาหักและเสียชีวิตคาที่ เวลา 10:45 น.วันที่ 24 มิถุนายน 2557 ร้อยตำรวจโทพิชิตสายกระสุนร้อยเวรสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์ซึ่งมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ1รายที่บริเวณถนนสายตราดคลองใหญ่ตรงข้ามร้านข้าวต้มเลือดหมูพงพันธ์ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดจึงแจ้งประสานไปยังแพทย์เวรโรงพยาบาลตราดเพื่อร่วมกันชันสูตรศพ ในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นชายนอนเสียชีวิตคาอยู่กับรถจักรยานยี่ห้อฮอนด้าแจ๊สสีดำหมายเลขทะเบียนข.9047 ตราดชื่อนายมดเป็นชาวกัมพูชาอายุประมาณ 22 ปีซึ่งเป็นลูกจ้างร้านน้ำดื่มเมืองตราดห่างไปเล็กน้อยพบรถยนต์กระบะบรรทุกวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างของตราดมั่นคงเป็นรถยนต์โตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนรอเรือออ่าง 9173 กรุงเทพมหานครจอดอยู่ซึ่งขับขี่โดยนายต้อมกลีบเมฆอายุ 36 ปี จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถยนต์กระบะข้ามมาจากอีกฝั่งขาเข้าเมืองตราด ออกมาและข้ามถนนฝั่งขาออกเมืองตราด ขณะนั้นมีรถจักรยานยนต์ของนายมดที่ขับมาทางตรงชนเข้ากับรถยนต์กระบะเต็มแรงทำให้รถจักรยานยนต์ของนายมดพังเสียหาย ขณะที่ร่างของนายมดยังทับอยู่กับตัวรถจักรยานยนต์สภาพคอหักขาหักทั้งสองข้างและเสียชีวิตคาที่ อย่างไรก็ตามในที่เกิดเหตุนายต้อมซึ่งเป็นคนขับรถกระบะได้เดินทางกลับไปยังร้านตาดมั่งคงที่อยู่ใกล้กับบริเวณที่เกิดเหตุด้วย ช้างป่าพลายน้อยนาออกจากป่าหากินใกล้บ้านเรือนชาวบ้านและลงเล่นน้ำในคลองใหญ่นายกช้างทูลส่งเจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง เมื่อเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาวันที่ 24 มิถุนายน 2557 ที่บ้านหนองมาดหมู่ 3 ตำบลช้างทูล อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด นายอโนไทยงามเสงี่ยมหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดได้สั่งให้เจ้าหน้าที่อุทยานน้ำตกคลองแก้วพร้อมด้วยชาวบ้านรวม 10 คนออกไปทำการตรวจสอบดูพฤติกรรมช้างพลายน้อยนาที่ออกมาหากินใกล้กับบ้านชาวบ้านหลังชาวบ้านแจ้งเพราะหวั่นว่าช้างจะทำลาย และทำร้าย หลังจากที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วเคยถูกเหยียบจนเสียชีวิตมาแล้ว เมื่อเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพบเพียงร่องรอยช้างทำลายราวตากผ้าด้านข้างบ้านหลังหนึ่งซึ่งไม่มีบ้านเลขที่และไม่มีคนอาศัยอยู่ นอกจากนี้ยังพบว่าช้างนั้นได้ดึงต้นไม้และต้นกล้วยต้นมะพร้าวที่ปลูกอยู่กินจนเสียหายจึงพากันออกตามหา โดยเดินตามรอยเท้าของช้างไปประมาณ 100 เมตรพบช้างตัวเดิมที่เคยเข้ามาหากินในหมู่บ้านเมื่อครั้งหนึ่งแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าพลายน้อยนาซึ่งมีพฤติกรรมไม่ทำร้ายเหมือนช้างตัวอื่นเช่นพลายงาเดียว เจ้าหน้าที่อุทยานจึงได้เดินทางตามพลายน้อยหนาไปและพบว่าพลายน้อยนาเดินลงไปยังบ้านคลองหลังบ้านและกำลังว่ายเล่นน้ำอยู่อย่างสนุกสนาน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เฝ้าดูอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงกระทั่ง พลายน้อยนาว่ายน้ำหายไปอีกด้านหนึ่งของลำคลองโดยที่ไม่ทราบว่าไปขึ้นที่ใดจึงพากันเดินทางกลับ นายเกษมมั่นคงนายกอบต.ช้างทูลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดกล่าวว่าพลายน้อยนาเคยเดินทางมาในพื้นที่ตำบลช้างทูลหลายครั้ง และส่วนใหญ่นั้นจะเข้ามากินอาหารและเดินทางกลับไปในป่าซึ่งไม่ได้สร้างความเสียหายมากนักอีกทั้งในขณะ ที่ผลไม้ที่เหลือในสวนนั้นมีจำนวนไม่มากจึงไม่กังวล อย่างไรก็ตามได้ส่งเจ้าหน้าที่ติดตามพฤติกรรมของพลายน้อยนาต่อไปจนกว่าจะเข้าป่า เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียกับทรัพย์สินของประชาชน จังหวัดตราดเตรียมศูนย์รับแรงงานกัมพูชาเข้าทำงานที่ศูนย์ราชการชายแดนหาดเล็ก 26 มิถุนายนนี้พร้อมกันทั่วประเทศ นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าในวันที่ 26 มิถุนายน 2557 จังหวัดตราดจัดดำเนินการจัดตั้งศูนย์รับแรงงานต่างด้าวจังหวัดตราดขึ้นเพื่อดำเนินการรับแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่มีความต้องการกลับเข้ามาทำงานในพื้นที่จังหวัดตราด ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้จะเป็นการจัดตั้งศูนย์แบบ One Stop Service ที่นายจ้างและแรงงานจะมาพบกันที่ศูนย์ก่อนที่จะทำประวัติและสมาร์ทการ์ดรวมถึงเอกสารซึ่งนายจ้างจะต้องเป็นผู้มาพบและรับแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ไปด้วยตนเองไม่ใช่ให้นายหน้ามาดำเนินการแทนซึ่งศูนย์แห่งนี้ต้องการจะสร้างระบบและลดขั้นตอนต่างๆให้รวมทั้งการลดค่าใช้จ่ายด้วย นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการลดค่าใช้จ่ายเงินใต้โต๊ะที่ผู้ประกอบการจะต้องเสียให้อย่างไม่ถูกต้องหรือเสียเบี้ยใบ้รายทางซึ่งจะไม่ต้นทุนสูงนับ 20,000 บาทต่อหัว ทั้งนี้นายจ้างที่ต้องการประสานงานไปยังกัมพูชาหรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดตราดเพื่อประสานไว้ล่วงหน้าจะไม่เกิดปัญหาขึ้น สำหรับในปี 2556 มีนายจ้างที่จ้างแรงงานต่างด้าวจำนวน 12,946 คน เป็นชาวพม่า 4,661 คน ชาวลาว 23 คน กัมพูชา 8,262 คน ในปี 2557 มีนายจ้าง 29 คน จ้างแรงงานการประมงทะเลจำนวน 122 คน เป็นแรงงานพม่า 21 คน แรงงานกัมพูชา 101 คน
อ๋อ ก็คือว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะซึ่งทางคสช.เองก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้ เพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ย เขาเดือดร้อนมากในการที่แรงงานกัมพูชากลับประเทศเนี่ยเป็นหลักแสนนะคะ แต่นี้ด้วยข้อเท็จจริงเนี่ยก็ต้องยอมรับกันว่า เป็นแรงงานเถื่อนนะก็เยอะมากนะฉะนั้นในการที่ผู้ประกอบการต้องการแรงงานกลับเข้ามาเนี่ยด้วยระยะเวลาอันสั้นนะคะก็ต้องมีศูนย์เบ็ดเสร็จนี่แหละใน4จังหวัดชายแดนนะคะก็จะมีตั้งแต่สุรินทร์มาสระแก้วจันทบุรีและตราดนะคะ ศูนย์นี้ก็จะเป็นศูนย์เพื่อ นำแรงงานที่กลับไปบ้านตัวเองเนี่ยโดยผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องแจ้งนะคะว่าจะมีแรงงานของตัวเองกลับมาเนี่ยกี่คน แล้วก็ แจ้งไปทางฝั่งนู้นเพื่อนำแรงงานกลับเข้ามาเบ็ดเสร็จก็คือว่ามาถึงศูนย์ที่เราจัดตรงศูนย์ราชการหาดเล็กเนี่ยก็จะเป็นจุดของการทำทะเบียนเรียกว่าสมาร์ทการ์ดนะเบื้องต้นก็คือสมาร์ทการ์ดเนี่ยมาลงทะเบียนเสร็จแล้วก็นายจ้างเนี่ยต้องพาลูกจ้างตัวเองไปที่สถานประกอบการตัวเองจะไม่มีนายหน้านะที่จะมานำแรงงานเหล่านี้เข้าไปเพราะว่า จะป้องกันการที่จะมีผู้ฉกฉวยประโยชน์นะนำแรงงานที่ไม่ถูกต้องแล้วเข้าไปสู่ระบบอีกอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็จังหวัดตราดก็คือจะเปิดพร้อมกันในวันที่ 26 นี้นะทั่วประเทศทั้ง 4 แห่งนี้ก็ฝาก อันนี้ประชาสัมพันธ์ต่อสำหรับนายจ้างนะในพื้นที่จังหวัดตราดเองก็สามารถที่จะมาแจ้งได้ที่จัดหางานจังหวัดว่าตัวเองเนี่ยมีความต้องการแรงงานกลับเข้ามาทำงานเนี่ย มากน้อยขนาดไหนจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ติดต่อประสานงานไปยังฝั่งตรงข้ามแล้วก็นัดวันนะเพราะว่าศูนย์ตรงนี้เราจะไม่เอาคนมาค้างอยู่ที่ในพื้นที่เรานะแล้วเราก็คิดว่าเมื่อนายจ้างเดือดร้อนจริงนะนายจ้างก็ต้องลงทุนลงแรงหน่อยนะคะในการที่ต้องมารับแรงงานของตัวเองเพราะมันต้องผ่านด่านเยอะนะถ้าไม่ได้อยู่ที่ตราดเนี่ยจะต้องเข้าไปทำงานแถวชลบุรีระยองหรือฉะเชิงเทราเนี่ยมันจะผ่านด่านหลายด่านฉะนั้นก็จะไปมีสมาร์ทการ์ดนะเป็นใบเบิกทางมีเอกสารของทางจัดหางาน
เจ้าท่าตราดเตือนเรือประมงและเรือโดยสารเกาะช้างเกาะหมากระวังคลื่นลมแรงหากรุนแรงต้องหยุดและต้องสวมเสื้อชูชีพ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 14 มิถุนายน 2557 ที่อำเภอคลองใหญ่ได้เกิดฝนตกหนักเป็นเวลานานรวมถึงเกิดคลื่นลมแรงตามแนวชายฝั่งทำให้เรือประมงที่ออกไปวางอวนกลางทะเลบริเวณหาดบ้านตะนึกตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดต้องรีบนำเรือเข้าฝั่งเนื่องจากมีคลื่นลมแรงและมีฝนตกหนัก นายประสงค์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาตราดสาขาที่ 6 กล่าวว่าช่วงนี้ทางสำนักงานได้รับการแจ้งเตือนจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติว่าระยะนี้จะเกิดฝนตกหนักและมีคลื่นลมแรงในระยะ 1-3 วันนี้เรือประมงขนาดเล็กไม่ควรออกจากฝั่งเนื่องจากมีคลื่นสูง 2-3 เมตรส่วนเรือโดยสารที่เดินทางไปยังเกาะช้างเกาะกูดเกาะหมากหากมีคลื่นลมแรงจะต้องหยุดการเดินทางและการเดินทางต้องให้ผู้โดยสารสวมใส่เสื้อชูชีพทุกคนในขณะที่บริเวณท่าเทียบเรือทุกแห่งทางสำนักงานเจ้าท่าตราด ในส่วนของเจ้าหน้าที่ดูแลท่าเรือทุกแห่งจะดูแลและให้เจ้าของเรือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ส่วนนายสมเกียรติวิจารณ์หัวหน้าสถานีอุตุนิยมวิทยาคลองใหญ่จังหวัดตราดแจ้งเตือนประชาชนชาวตราดในขณะนี้ว่า ในช่วงวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกสำหรับคลื่นลมบริเวณอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ขณะช่วงของวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ 17 มิถุนายนนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง แต่บริเวณทะเลอันดามันจะยังคงมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรหลังจากนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้น
ส่วนของเจ้าท่าเนี่ยเราก็กำชับเจ้าที่เรานะครับ ที่อยู่ตามท่าเทียบเรือต่างๆเนี่ยก็ให้คอย ประชาสัมพันธ์และก็แนะนำผู้ประกอบการชาวเรือในท้ายนะครับ ว่ากรณีที่เกิดมรสุมเข้าเนี่ยเป็นช่วงๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นท่าไม่ปลอดภัยก็ให้หยุดการเดินเรือไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของสำนักงานเราเนี่ยก็จะมีการประกาศออกเตือนนะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็จะรบกวนทางหน่วยงานราชการทางสื่อสารมวลชนท้องถิ่นนะครับ ก็เป็นการสื่อสารให้กับผู้ประกอบการรับทราบครับ คือตอนนี้นะก็ต้องเรียนว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างโลนะผู้โดยสารน้อย การที่ว่าความเสี่ยงภัยตอนนี้ก็ถือว่าน้อยตามไปด้วยนะครับ ถ้าบางช่วงเนี่ยเราก็ต้องเรียนว่าถ้ามีมรสุมหนักๆเนี่ยเราก็พยายามไม่ให้ออกเรือนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยก็จะเหลือวันละประมาณ1เที่ยวครับต่อที่ครับผม
มาตรการ
อ๋อตรงนี้ยังเป็นมาตรการปกติของเรานะครับ ก็คือก่อนออกเรือทุกครั้งนะครับ ก็เราจะมีเจ้าที่กำกับนะครับ ก็แจ้งให้ในท้ายนะครับ ก็บังคับ ให้ผู้โดยสารทุกคนนะครับ ก็สวมใส่เสื้อชูชีพ ถ้าไม่สวมใส่ชูชีพเนี่ยคือเราก็แจ้งเจ้าที่เราว่าคือไม่ให้ออกเรือนะครับ ถือว่าเป็นมาตรการปลอดภัยสูงสุดนะครับ
กับโครงการ
ท่องเที่ยวที่เกาะกูด หรือจะพักผ่อนที่เกาะกูด แวะพักที่สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาเรามีบ้านพักทรงไทย และบ้านพักสไตล์บาหลี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาอยู่บ้านคลองมาดติดต่อห้องพักที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-564-1472 และ 034-217-042
ผู้ว่าตราดเป็นประธานปลูกป่าชายเลนในพื้นที่สร้างท่าเรือเพื่อทดแทนที่เสียหายบอกสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนชี้ให้เป็นต้นแบบ ที่บริเวณท่าเทียบเรืออเนกประสงค์อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการปลูกป่าชายเลนทดแทนในพื้นที่ท่าเทียบเรือคลองใหญ่ โดยมีนายพิมุกประยูรพรหมผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคที่ 6 เดินทางมาร่วมพร้อมกับนายบุญเรืองรัตนบัณฑิตกุลผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าที่ 6 สาขาตราดนายชัดชัยสุริยะอัมพรวิศวกรโครงการบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนพร้อมนายสุทธาธรรมอำนวยสุขนายอำเภอร่วมพร้อมมีนักเรียนโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมและพลังมวลชนกว่า 150 คน การปลูกป่าชายเลนในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากกรมเจ้าที่ ได้ดำเนินการก่อสร้างท่าเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ที่มีพื้นที่การก่อสร้างเข้าไปในพื้นที่ป่าชายเลนจำนวน1ไร่เศษทางกรมเจ้าท่าจึงได้ทำเรื่องขอให้ทางครม.มีมติยกเลิกการก่อสร้างในพื้นที่ป่าซึ่งในวันนี้ทางกรมเจ้าท่าได้ดำเนินการปลูกป่าทดแทนในพื้นที่ดินงอกใหม่เพื่อทดแทนพื้นที่ป่าที่เสียหายไปในวันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดยังกล่าวอีกว่าการปลูกป่าครั้งนี้เป็นไปตามโครงการปลูกป่าชายเลนในพื้นที่ดินงอกใหม่ซึ่งการที่เยาวชนได้เข้ามาร่วมกันปลูกในครั้งนี้จะสามารถสร้างจิตสำนึกในเรื่องของการทำลายและอนุรักษ์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งที่ผ่านมาเยาวชนกลุ่มนี้ได้ปลูกป่าชายเลนในพื้นที่และร่วมกันรักษาจนสามารถเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งคนในชุมชนในตำบลอื่นๆควรจะนำไปเป็นเยี่ยงอย่างต่อไป
ป่าชายเลนที่นี่
ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่หน่วยราชการเองเนี่ย ได้ปฏิบัติตามมติของคณะรัฐมนตรีนะว่าในการที่ต้องไป ตัดไม้ในเขตป่าก็ดีแล้วเนี่ยเพื่อใช้ทำโครงการหนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์กับส่วนรวมแล้วเนี่ยก็ให้มีการปลูกป่าทดแทนขึ้นมานะซึ่งทางนี้เองทางกรมเจ้าท่า ร่วมกับทาง บริษัทด้วยนะแล้วก็ในภาคส่วนของท้องถิ่นเอง โดยป่าชายเลนเองนะก็จัดพื้นที่ขึ้นมาที่จะให้ปลูกป่าทดแทนขึ้นมา ก็เป็นกิจกรรมที่ว่าเราก็คืนความสมบูรณ์ให้แก่ พื้นที่ป่าของตราดอีกจุดหนึ่งก็คิดว่าเป็นการปลูกจิตสำนึกของเยาวชนที่เราดึงเอาเด็กได้มาร่วมในการปลูกป่าในครั้งนี้แล้วก็คงจะปลูกฝังต่อว่าการที่ปลูกกับมือเองและการไปทำลายน่ะมันก็จะทำให้คิดได้นะแล้วถ้าช่วยกันดูแลให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นแหล่งอาหารของคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ในพื้นที่อื่นๆท่านมองไหมครับว่าเราควรจะต้องมีการส่งเสริมแล้วก็
คือณวันนี้ต้องยอมรับว่ากับคนตราดเองนะได้ตระหนักในเรื่องนี้เยอะเพราะก็ได้พูดคุยกับชุมชนชายฝั่งทั้งหลายเนี่ยเขามีความตื่นตัวสูงมากในการที่จะ ป้องกันนะคะไม่ให้มีการเฝ้าระวังกันไม่ให้มีการทำลายทรัพยากรป่าชายเลนนะกับอีกส่วนหนึ่งก็มีการปลูกป่าเพิ่มมีกิจกรรมในช่วงวันสำคัญอะไรก็ดีนะแล้วก็มีการที่วางกฎกติกาในการที่ใช้ประโยชน์จาก พื้นที่ป่าชายเลนเหล่านั้นก็คิดว่าเป็นตัวอย่างแล้วก็มีคนมาดูงานเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ
กำลังพลทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดจำนวนมากร่วมบริจาคโลหิตกับเหล่ากาชาดจังหวัดตราด ที่บ้านบางอินตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดนำคณะเหล่ากาชาดกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ออกรับบริจาคโลหิตโดยมีทหารตำรวจผู้นำท้องถิ่นและประชาชนร่วมบริจาคโลหิตกันอย่างเนืองแน่น การออกรับบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดตราดและกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ในครั้งนี้ถือว่าเป็นกรณีพิเศษที่ได้มีการประชาสัมพันธ์ไปยังทหาร ตำรวจ ข้าราชการ และประชาชนทุกสาขาอาชีพในการที่จะผนึกกำลังที่จะสร้างกุศลร่วมกันในการบริจาคโลหิตสำรองไว้ให้กับโรงพยาบาลตราดโดยเฉพาะในช่วงที่โลหิตทุกกลุ่มเลือดกำลังขาดแคลนและต้องการโลหิตสำรองอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้กำลังพลชุดควบคุมทหารพรานบ้านเขาล้านที่ออกมาร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้กล่าวว่าการที่ผู้คนยังสมัครใจบริจาคโลหิตให้กับผู้ป่วยเป็นสิ่งบ่งชี้ว่าความห่วงใยของคนไทยด้วยกันยังคงมีอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงมีความเชื่อมั่นว่าคนไทยยังรักสามัคคีกันพร้อมที่จะเสียสละโลหิตให้กันเมื่อยามเดือดร้อนกอรมน.จังหวัดตราดเร่งขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ความมั่นคง นาวาเอกกิตติคุณนาคสุขรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดกล่าวระหว่างการประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ความมั่นคงว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ได้ขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เป็นรูปธรรมโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนดำเนินการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากแนวพระราชดำริครอบคลุมตามแนวพระราชดำริในเรื่องของดินน้ำป่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการส่งเสริมอาชีพการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการทดแทนพลังงานอันเป็นการแก้ไขปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดนและสถานการณ์ความมั่นคงรูปแบบใหม่ที่มีความรุนแรงขึ้นได้แก่ปัญหายาเสพติดปัญหาหนีเข้าเมืองลักลอบค้าอาวุธสงครามและสินค้าหนีภาษีอาชญากรรมข้ามชาติและการบุกรุกทำลายป่าโดยมุ่งพัฒนาคนและพื้นที่ไปพร้อมๆกันเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้เข้มแข็งและยกระดับความเป็นอยู่รวมถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนให้เป็นไปตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับปี 2557 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดเป็นหนึ่งใน 34 จังหวัดเป้าหมายการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งเป็นหนึ่งใน 12 จังหวัดนำร่องในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และคัดเลือกหมู่บ้านชายแดนเข้าร่วมโครงการขยายผลอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 5 หมู่บ้านได้แก่หมู่ที่ 1 ด่านชุมพลหมู่ที่ 2 บ้านเขาขาดหมู่ที่ 5 บ้านทับมะกอกหมู่ที่ 6 บ้านประเดาและหมู่ที่ 7 บ้านทับทิมสยาม
โอ้พวกผมอ่ะมันโดนมาแล้วทั้งนั้นอ่ะไอ้พวกเฮงซวย ไอ้พวกไร้สาระ ไอ้พวกไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้กับสังคม วันๆอ่ะเอาแต่ซิ่งรถ ก็สมควรแล้วแหละที่จะโดนตำรวจสอยเข้าสักวันอ่ะ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ก็คนที่มันน่าจะโดนไล่ล่าบนท้องถนนน่ะ วันนี้จะมีโอกาสมาถ่ายทอดประสบการณ์ซิ่งรถให้ตำรวจไล่ล่าอาชญากร มันจึงไม่ใช่เรื่องไร้สาระอีกต่อไป เพราะมีคนที่มองเห็นคุณค่า และเชื่อว่าพวกผมอ่ะเป็นได้มากกว่านั้น แม่งใครจะเชื่อทูนรถดริฟต์
RSU Drift Team นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตผู้ฝึกสอนดริฟต์รถให้กับตำรวจชุดคอมมานโด
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา แล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เอ๊ะอ้าว เฮ้ย นี่มันก็6 โมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าเช้าอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืมจะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่ เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้ แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ยขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719